สวัสดีค่ะ วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการนำเสนอขั้นตอนการประกอบ Torque Converter สำหรับรถตักหน้าขุดหลังยี่ห้อ JCB รุ่น 4CX ซึ่งเป็นวิดีทัศน์ชุดความรู้สำหรับช่างปรับซ่อมทุกหน่วยงานของกรมทางหลวง สามารถนำไปปรับซ่อมชุด Torque Converter สำหรับรถตักหน้าขุดหลัง ยี่ห้อ JCB รุ่น 4CX ขอเชิญรับชมค่ะ
ธีการ ใส่ปั๊มใส่ลูก torque กับปั๊ม torque ที่เกียร์ก่อนที่จะประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ นะครับทีนี้เรามาดูว่าอย่างลูก torque เนี่ย มันจะมีเขี้ยวอยู่2เขี้ยว แล้ว ในตำแหน่งจะต้องมาสวมเข้ากับ ตัวปั๊ม torque ซึ่งจะเป็นร่องเป็นบ่าอยู่ด้านในนะครับต้องสังเกตนิดนึง ทีนี้เราเวลาเราใส่เราต้องใส่ให้มันอยู่ในระหว่างร่อง เดี๋ยวจะทำการใส่ให้ดูนะครับ ดันเข้าไป มันจะเป็นสปาย3ชั้น ขยับ เข้าชั้นที่1อย่างนี้คือเข้า นะครับจะได้ยินเสียง หมุนทั้งสองข้าง จะมีเสียงดังแก๊ก อย่างนี้คือ ปกติใช้งานได้ จะนำลูก torque เกียร์ขึ้นชนกับเครื่องนะครับเราต้องสังเกต ตำแหน่งที่เราจะขันน็อต ระหว่าง torque ที่จะยึดกับ flywheel เพราะเราต้องขันจากทางด้านล่าง เราต้องสังเกตว่ารูน็อตอยู่ตรงไหน ควรจะหมุน น็อตให้ตรงกับตำแหน่ง คราวนี้เราต้องมาดูว่า น็อตที่ยึด มันจะมีทั้งหมด6ตัว แต่ละตำแหน่งอาจจะ เราจะหมุนไปอยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถใส่ได้ง่าย ก็คือ ควรหมุนให้ตำแหน่งของตัว นะ จะบอกไง ตัวที่ห่าง ถ้าสังเกตอย่างนี้ก็คือตัวที่ห่างจากน็อต4ตัวด้านใน มันจะมีตัวที่ใกล้ ถ้าเราสังเกตแบบนี้ ถ้าเราดูอย่างนี้มันจะตัวนี้จะห่าง จะมี2ตัวที่ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถขันได้ เดี๋ยวเราเวลาเราไป ประกบกับ flywheel เราจะสามารถร้อยน็อตได้ง่าย เพราะเดี๋ยวเราจะหมุน flywheel ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้เราก็มาดูฝั่ง flywheel flywheel คือฝั่งที่เราจะนำลูก torque ขึ้นมาแปะ คือมาประกบด้านนี้ จะสังเกตได้ว่า มันจะมี หลุม 4จุด คือเป็นสำหรับหลบหัวน็อตของฝั่งลูก torque ซึ่งที่เราเห็นในเมื่อ สักครู่นี้ นี่คือตำแหน่งที่จะยึดน็อต6ตัว เราควรจะหมุน flywheel ให้มาอยู่ในตำแหน่งด้านล่าง ซึ่ง เมื่อเรา ทำการใส่ ลูก torque เราจะขันน็อตจากด้านล่าง ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ยกมาให้ดูนะพี่ แต่ว่าถ้าใส่จริงๆเรา ที่บอกว่าทำไมถึงจะต้อง ให้น็อต ตัวนี้อยู่ด้านล่าง เพราะว่าในการร้อยน็อตเราจะใส่ด้านล่าง แล้วถ้าเกิดเราใส่ ในตำแหน่งที่มันไม่ตรง อันนี้มันจะตรง ถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่เข้าสนิท คือลักษณะจะเป็นอ้าอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือหัวน็อตจะยันอยู่กับ flywheel คือเราต้องให้ใส่ ปุ๊บ อย่างนี้คือถ้าเข้ามันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ การใส่น็อตเราต้องใส่ตัวล่างสุดก่อน ก็คือ เปิดฝา ยางครับที่ห้องเกียร์ มันอยู่ด้านล่าง นะครับ เพราะว่าเราจะใส่น็อตในตำแหน่งที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้จากกับ flywheel น็อตก็จะเป็นตัวไม่ใหญ่มากเบอร์13เมื่อร้อยเข้าตำแหน่ง ประกบเข้ากับ flywheel แล้วก็ขันให้ได้1ตัว ทีนี้เราก็จะทำการ หมุน flywheel เพื่อให้ได้ในตำแหน่งต่อไป จนครบ 6 ตัว